มีคมไข้บ่ได้คุณปลาไหลเป็นผัวมูนี่เหยียบขี่มาท่าปากมาโหลด
โอ้ย ผมหอนเสเหลือเกินครับโอ้
เออ เอาฝ่าเป่าไรแค้น ใจเย็น
ผมอยากอายด้วยครับมาถอดต่อหน้าต่อหน้าต่อตาสาธารณชนแบบนี้
โอ้เลือกมองใดปะ เอามองนี่ได้บ่
ให้ผมนั่งเลยบ่
นั่ง โอ้ my god มันยอดมาก เอาขามาพี่ ยับมาที่ละโก โอ้ไอบาลาด
เห็นอย่างนอกบัดนี้
มาสิตกบ้องเตะ บอกว่าให้เอาผามาให้น้ำแนนนอนลง คุณประหลาดขา
ยามมือแลแสงส่องฟ้
อย่าดื้อนะคะ
โอ้
คุณประหลาด
า
คุณคมไข้อย่างนี้ครับ
แจ้งส่องทลังส
โอ้ย
คุณคมไข้
ี อากาศที่ย้ำเสริงส่องประกายสายฟ้า
โอ้ย โอ้ยคุณคมไข้โอ้ยโอ้ย
อย่าดิ้นนะคะ
โอ้ย
อย่าดิ้นนะคะ
โอ้ย มันไหลสดมันไหลสดมันไหลสด
มันเสียงเอียงละบัดนี้ บ่เป็นคนขากันอยู่เฮียนข่อยบ่พี่น้อง
โอ้คุณประหลัดอย่าดื้อ
โอ้
สุริยะแย่งปืนปัตตภีลงสั่ง
โอ้ จุดเป่าเตีย
กำนั้นมาหอดบานบ่เห็นเจ้าลูกสาว
ยายมยายมยายม
ว่าท่านได้เห็นหยังอยู่
ห่วยมันมันเสียงผู้ใดเดี๋ยวนี้
โอ้ยคุณประหลาด
คุณไข้
อย่าดื้อนะคะ
คมค่ายลูก
ค่ะพ่อ
มันเสียงหยังลูก
สี่กัน
ฮะ
โอ้
สองห้าสักแตก
คม คมคือบ่คายคม คือบ่คาย
คมค่ายลูก